ประเภทละครโทรทัศน์ซีรีส์ สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมในปีนี้ได้แก่ คุณชาคริตแย้มนามละครวันทองจากสถานีโทรทัศน์ช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ ขุนช้างบนเวทีได้เลยค่ะ
ในบทบาทของขุนช้างนี่ก็คือต้องยอม
ขอบพระคุณบิวกินด้วยนะคะขอเชิญคุณชาคริตกล่าวอะไรสักเล็กน้อยถอดแมสได้นะคะ
อ่าเชิญ
ถ้าสะดวก
ก็ฮะ <laughs> รอบสองนะหลังจากน้องใหม่นะครับ ก็ดีใจนะครับขอบคุณมากๆนะครับก็ขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดนะครับขอบคุณคณะกรรมการทุกคนนะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดก็ต้องขอขอบคุณช่องวันนะครับพี่บอยถกลเกียรติวีรวรรณขอบคุณพี่ป้อนนะครับขอบคุณพี่สารผู้กำกับของเราแล้วก็คุณพิมดานะฮะและทีมเขียนบทของเรานะครับแล้วก็นักแสดงทุกคนนะฮะน้องใหม่พี่ป้องแล้วก็รุ่นแม่รุ่นใหญ่รุ่นเล็กรุ่นน้อยนะฮะเพื่อนๆที่ฝ่าฟันกันมานะครับก็เป็นอีกหนึ่งบทที่บอกเลยว่าท้าทายในฐานะของนักแสดงผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยผมก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เข้าชิงร่วมๆกับพี่ๆน้องๆนักแสดงทุกคนเหมือนกันแล้วผมเชื่อว่าในการเดินทางของการเป็นนักแสดงมันจะมีอะไรที่มันท้าทายเราอยู่ตลอดเวลาแล้ว ก็วัยนี้แล้วก็ยังเจอบทดีๆอย่างขุนช้างที่ให้มาลุยกันแล้วก็ทำให้มันรู้สึกคุ้มค่ากับการที่เราเกิดมาแล้วเราได้หลงรักกับศิลปะการแสดงนะครับซึ่งก็ต้องทำให้ผมเองก็ต้องขอบคุณหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลหม่อมน้อยนะครับที่เป็นอาจารย์สุดที่รักที่ดีที่สุดที่เคยมีมานะครับและก็ต้องขอบคุณคุณแม่ของผมนะฮะที่ support ผมจนจนสิ้นลมหายใจและตอนนี้ก็ต้องขอบคุณคุณภรรยาและก็ลูกชายถึงจะถูกนะครับไม่งั้นกลับไปคงโดนเม้งแน่ๆนะครับก็ขอบคุณมากๆครับ